ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีความรู้สึกอยากจะนำปริศนามาพูดจากันในเรื่อง นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน นึกขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ต้องมาพิจารณาสิ่งเหล่านี้ เอามากับการใช้ชีวิต ของมนุษย์พุทธบริษัทสี่ ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ชีวิตในกระแสโลกก็ดี และในกระแสธรรมก็ตามทั้งสองส่วนนี้ เราจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่เป็นจริงของการใช้ชีวิตกัน ทำไมต้องอ้างเหตุนกไม่มีขน เหตุที่นกไม่มีขนนั้นไม่สามารถที่จะประกอบการเลี้ยงชีพตัวเองได้ นะครับ ไม่สามารถจะบิน หนีภัย แล้วก็ไปหาอาหารมาหล่อเลี้ยงชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถพิจารณาได้ นะครับ เอ่อ ก็อยู่แบบรอคอยสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะไปสงเคราะห์ตัวเอง และไม่ต้องไปคิดเรื่องสงเคราะห์ผู้อื่นด้วย เพราะว่า เราจะเห็นง่ายๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ ผิดปกติเนี่ยนะครับ เราก็เห็นลูกนกต่างๆที่ เราได้เห็นกันว่ารอคุณแม่ นกผู้แม่นกผู้ เป็นพ่อเนี่ยนะมาป้อนเหยื่อ นะเนื่องจากว่า สถานที่ของเราก็เห็นกันหลากหลายด้วยกัน จะเป็นนกเขาก็ดีนะครับ นก กาเหว่าก็ดีแล้วก็ นกพิราบอะไรก็ที่เราเห็นเห็นกันทั่วๆไป นะบ้านสวนเรือนธรรมก็มีให้ได้ชมกัน เราจะเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติของการใช้ชีวิต โดยธรรมชาติอย่างนี้ แต่สิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ ผู้พูดเองจะน้อมนะครับ น้อมหาความจริงของตัวเราเองในการที่ได้เวียนว่ายตายเกิดมา ตั้งแต่ เด็กๆและสู่ท่ามกลางแล้วก็สู่สูงวัยณปัจจุบันอย่างนี้ ก็ทำให้ได้มองมนุษย์เรา ก็ต้องเห็นความเป็นจริงว่าถ้าเราใช้ชีวิต นะไม่มีคณะไม่มีญาติไม่มี เพื่อนไม่มีสังคมเนี่ยนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เราจะต้องเก็บรายละเอียดเหล่านี้ นะครับเอามาไต่ตองเอามาพิจารณา ว่าเรานั้น มีความเป็นปกติ ที่จะใช้ชีวิตในกระแสโลกอย่างเดียวดายหรือไม่ นะครับถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตเดียวดายเนี่ยนะฮะเราจะไม่มีเหตุ มีผล ในการใช้ชีวิตของเราเหมือนกัน นะครับอย่าคิดบางทีเราคิดเองนะครับว่าการที่เรา มีรอบข้างของเราเนี่ยนะฮะ มีผลไม้หลากไม้มีปัจจัยสี่รอบๆแตะต้องเราได้ก็จริงนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ ด้วยเหตุความเป็นจริงของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนั้น นะครับบางทีก็เกิดเจ็บเกิดป่วย นะครับเกิดความจำเป็นอย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยนะหรือไม่มีอุปกรณ์ นกไม่มีปีกนะฮะ ไม่มีขนเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเอง นะมนุษย์ไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จะไปไหว้วานจะไป เรียกร้อง ก็ไม่ได้เพราะ กำหนดชีวิตไว้ต้องการ ผู้เดียว เห็นไหมอันนี้คือสำคัญนะครับถ้าหากว่าเราไม่มี สาระเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมี เขาเรียกรู้เขารู้เรา การที่เราจะคุ้นเคยมากคุ้นเคยน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่ ที่เราจะให้โอกาส ที่สอดคล้องกันไม่เกิดโทษเกิดภัย ต่อกันและกันนะครับ และสิ่งเหล่านี้เราจำเป็นต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดจากันณวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์เรา ต้องประกอบไปด้วยทางกายและก็ทางใจนะครับเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นมากที่เราจะต้อง พิจารณาสิ่งต่างๆควบคู่กันไป ถ้าพูดถึงวิถีนั้น ก็จะประกอบไปด้วยในวิถีกระแสโลกและวิถีกระแสทางธรรมนะฮะ แล้วก็การที่เราใช้ชีวิตนะตามวัยต่างๆเราก็ต้องเรียนรู้ การมีสังคมที่เราใช้ชีวิตแต่ละช่วงช่วงเพื่อจะสืบทอด การเรียนรู้เนี่ยรู้เขารู้เรารู้ชีวิตธรรมชาติตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับเยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตซึ่งกันและกัน ผู้ผู้สังเกตนะครับ หมู่คณะกัลยาณมิตรกันตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนะครับ บางทีเนี่ยหลายท่านก็มาพูดจากับผู้พูดเหมือนกันนะครับ นะโอกาสที่ผ่านไปสูญเสียโอกาสมากมาย ก็ด้วยเหตุต่างๆนั้น ไม่ได้มีหมู่คณะไม่ได้มีกัลยาณมิตร ที่ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาชีวิตอย่างปลอดภัย อย่างมีความมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้องเท้าความต่างๆไปสู่บุคคลต่างๆที่ท่านได้มามาเล่าสู่กันฟังด้วย และจากที่เราได้เห็นพิจารณาตามความเป็นจริงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเนี่ยตั้งแต่โบราณ ยังกิจกรรมนะครับ กิจกรรมเนี่ยมีกิจกรรมการกุศลที่เบิกบาน และงานอกุศลที่ไม่เบิกบาน เราจะเห็นกันง่ายๆนะครับจะเห็นว่าในกิจกรรมยุคใหม่ เราก็ได้เจอได้เจอนะครับสมมติงาน งานแต่งงานการแต่งงานหมายถึงการเบิกบานนะครับ มีการร่วมชีวิตกันมีการมีเพื่อนมีมิตรสหาย มีผู้หลักผู้ใหญ่หลากหลาย นะครับวัยด้วยกัน อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องน้อมเข้ามาหาตัวเราเหมือนกัน ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดสังคมขึ้นมาได้ นั้นมันจะต้องมักคุ้นและรู้จักกันนะครับ ถ้าไม่มีมักคุ้นและไม่รู้จักกันเนี่ยนะครับอยู่ๆเนี่ย ก้มหน้าก้มตาไปก็จะไปบอกไปเชิญ ให้คู่คนเหล่านั้นมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้ ท่านลองคิดดูนะครับไม่ง่ายและก็ยากเหลือเกินที่จะมีคู่คนมาประชุมมาร่วมกิจกรรมนี่นะครับ มันจะต้องได้ความคุ้นเคยกันได้ความสนิทสนม ได้มีการร่วมกิจกรรมเขากิจกรรมเรา นี่แหละครับเขาเรียกว่าเรียนรู้ชีวิตในกระแสโลก แบบมีเพื่อนนะครับ นะมีการแสดงใจยังไงด้วยนะครับแสดงใจสำคัญนะฮะ ถ้าหากว่าเรามีจิตสำนึกของเราเนี่ย เราจะแสดงมาในสังคมเหล่านี้นะครับ เราพูดเราทำเราจะนอบน้อมส่งเสริมนั้น ก็อยู่ในกิจกรรมสังคมพวกนี้นั่นแหละครับจำเป็นที่เราจะต้องมีวิถีชีวิตควบคู่กันไปในแต่ละยุคก็ตาม แต่จะต้องมีการเรียนรู้เขาเรียนรู้เรา เรียนรู้ชีวิตนะครับที่จะต้องประกอบการใช้ชีวิตกระแสโลกด้วยปัจจัยสี่ดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรายึดหลัก เกณฑ์อันดีงามก็คือหลักของศีลธรรมเนี่ยนะครับ วัฒนธรรมศีลธรรมต่างๆ นะครับการอ่อนน้อมการ สำรวมกายวาจาใจ นะครับเหล่านี้ผู้พูดเองก็ได้สังเกตสืบเนื่องตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็มาสู่ท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิตณปัจจุบันอย่างนี้ ก็ได้เห็นนะครับ อะไรที่มีการยกตนข่มท่านก็แสดงว่าเพื่อนฝูงจะเริ่มลดละหายไปนะครับสังคมมิตรสหายก็เบาบางลง เพราะเรายกตนข่มท่านเพราะฉะนั้น การที่ยกตนนั้นไม่เกิดประโยชน์นะครับไม่เกิดประโยชน์เกิดโทษทางเดียว เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้หลักเกณฑ์ นะอ่อนน้อมถ่อมตนมีระเบียบวินัยรู้เขารู้เรา มีการร่วมกิจกรรมมีการเสียสละบ้างมีการได้มาเสียไป นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองจากประสบการณ์จากการได้เห็นได้ดูเนี่ยนะฮะ มันมันได้รับความสำเร็จนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน นะครับเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายที่ใช้ชีวิต ในกระแสโลก เราก็ต้องอิงกระแสธรรมไปด้วย แล้วก็ต้องดูตามวัฒนธรรมดูสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตคนเนี่ยวิธีการเรียนรู้ นะครับแต่โบราณเนี่ยมีให้เห็นให้ดูเนี่ยมากมาย นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย มันถูกเอ่อเขาเรียกทันสมัยเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะเข้ามาครอบงำจนกระทั่งพวกเราทั้งหลาย ไม่เกิดเรียกเกิดความไม่มั่นใจว่าจริงหรือไม่จริงในเรื่องคุณงามความดีนั้น จะเกิดให้เรามีความสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ แล้วก็มีกำลังใจที่มั่นคง แล้วก็มีสังคมที่แข็งแกร่ง อย่างนี้แหละครับ ที่เราจะต้องบอกกล่าวกันว่าพวกเรานั้น ถ้ามาลื้อฟื้นกันเนี่ยแล้วก็มาพูดจากันนะครับสร้างสังคมเล็กๆเพื่อฟื้นสู่สังคมที่ดีนะสมัยอดีตเรานะครับ นั้นวัฒนธรรมต่างๆที่ผู้พูดเอง ก็ได้บอกกล่าวกันไปนะครับว่าการอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างเทศกาลแต่งงานก็จะมีการระลึกแทนคุณฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะฮะฝ่ายฝ่ายเจ้าสาวแล้วกัน ก็จะมีการระลึกแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายตัวเองเนี่ยนะครับ ก็มีกิจกรรมการสู่ขอเห็นไหม พอมีการสู่ขอเนี่ย ก็จะมีการแทนคุณคุณพ่อคุณแม่ เนื่องจากฝ่ายหญิงนั้นมิได้มีการสร้างกุศลตอบแทน ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมีบุญกุศลเนี่ยอย่างชัดเจนได้ก็คือฝ่ายชายก็มีโอกาสได้เป็นผู้ศึกษาธรรมได้เป็นภิกษุบ้าง นะครับได้เล่าเรียน จนกระทั่งมีความเข้าใจในวิถีชีวิตการเกิดการแก่การเจ็บและการตายนะฮะเพราะฉะนั้นฝ่ายหญิงเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสจะได้เข้าไป ใช้ชีวิต เป็นเขาเรียกรู้ธรรมชาติรู้สัจธรรม มากนักแต่ถ้าที่เราอันนี้พูดไม่ได้ปรามาส แต่เราพูดตามกระแสที่เป็นจริงเนี่ยนะครับตามวัดเนี่ยจะเห็นได้นะครับ คนที่จะต้องอยู่ในสถานที่วัดวารามเป็นหลัก ก็คือครูบาอาจารย์นะครับที่เป็นพระคุณเจ้านะฮะ และคนที่จะเข้าไปคุกคีใกล้ชิดได้เนี่ยก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษหรือผู้ชายนะฮะไปดูแลรับใช้พายเรือพายเรือขับรถเช็ดถูอะไรก็แล้วแต่นี่คือ ภาวะของ เอ่อเพศชายซึ่งสามารถไปคุกคีไปอยู่วัดอาศัยวัดเป็นเด็กวัดก็แล้วกัน เหล่านี้แหละครับที่เราได้เห็นว่าการตอบแทนคุณของบิดามารดาเนี่ยนะฮะจะเห็นฝ่ายชายเนี่ยก็จะมีการสร้างจิตสำนึก สมัยอดีตนั้นจากวัด จากครูบาอาจารย์จากหลวงตาหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ เพราะฉะนั้นเหล่านี้ ฝ่ายหญิงเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าสาวก็ดีเนี่ยจะต้องมีการตอบแทนคุณคุณพ่อคุณแม่เรียกว่ากตัญญูก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นความกตัญญูเนี่ยต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำทางให้สู่ความเจริญนะครับ และจะให้สังคมรอบข้างก็มีความยินดีนะครับ ทำไมต้องยินดีในเมื่อกิจกรรมนั่นคือครอบครัวของเขานะครับ คือการที่ได้ มันบรรจารึกนะบันทึกไว้ในสิ่งที่ตาเห็น ในสิ่งที่ได้ยินได้มีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เขาเรียกว่าถูกบันทึกเอาไว้เป็นภาพ เป็นความทรงจำ นะฮะเป็นตำนานในการที่ฝ่ายหญิงได้มีโอกาสจัดพิธีกรรมนะสู่ขอจัดพิธีกรรมในการขอขมาลาโทษคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็มีการตอบแทนคุณของท่านด้วยการกระทำคุณงามความดี ตอบแทนท่านนะครับก็คือ เป็นคุณแม่ต่อไปเป็นภรรยาดูแลสังคมอันดีงามต่อไปใช่ไหมครับ ก็ผู้ผู้สังเกตดูเหมือนกันนะครับการที่ บุคคลที่ได้มีโอกาสเข้าพิธีร่วมกิจกรรมการมงคลสมรสก็ดี นะครับฝ่ายหญิงที่มีประเพณีอย่างนี้ เราก็จะเห็นความแตกต่างเหมือนกันอันนี้พูดกลางๆให้ว่าเอ๊ะทำไม ต้องหยิบเรื่องนี้มาคุยด้วยเหตุนะครับด้วยวาระ ด้วยความเหมาะสมแล้วเราจะเห็นว่าการขอเข้ามาต่อบิดามารดาของฝ่ายหญิงเขา เขาก็จะเกิดอนุโมทนาอโหสิกรรมแล้วก็จะเกิด เขาเรียกว่าให้ศีลให้พร ลูกหลานของตัวเขาเองใช่ไหมและจะมีญาติโยมมีสังคมมีพระคุณเจ้ามีหมู่คณะเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงมาแสดงความอนุโมทนากัน ส่งเสริมกันนะครับแล้วก็ สร้างความเป็นมงคลกันด้วย เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันจะต้องมีสังคมมีมวลมนุษย์ มีสักขีพยานมีการสร้างคุณงามความดี อย่าเดี๋ยวว่าเราจะมองข้ามกันไปนะครับสิ่งเหล่านี้ความจริงก็คือการตอบแทนคุณการประพฤติตนเป็นเยี่ยงอย่างหรือแบบอย่างที่งดงามนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เองเนี่ย เราจะหมายถึงว่าถ้าบุคคลใดมีโอกาสถ้าผิดพลาดไปก็กลับเนื้อกลับตัวนะไปสู่ขอคุณพ่อคุณแม่ เขาให้เกิดเขายอมรับและอโหสิกรรม แล้วจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ แต่ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลาย สืบลูกสืบหลานไปด้วยนะครับจากที่เราได้ดูตำนานนะครับจากโบราณโบราณเนี่ยนะครับ นะแต่ไม่ใช่หมายว่าคนที่เขาไม่ได้เข้าพิธีแต่งงานอย่างนี้แล้วจะไม่ได้ดีนะฮะหมายถึงว่าผู้พูดหมายความว่าการที่เกิดอโหสิกรรมแล้ว ก็จะทำให้วิถีชีวิตนั้น เขาเรียกมีการสั่งสมไปด้วยแนวทางของสังคมนะครับ ก็คือเราไปร่วมกิจกรรมเนี่ยบางครั้งก็เคยได้ยินนะครับเคยได้ยินเคยได้พบ บางทีบางคนก็ เชื้อเชิญนะครับให้ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปทำพิธีกรรมต่างๆเรื่องแบบนี้ ก็ถามว่าผู้พูดเองนั้นแต่งงานหรือไม่นะก็ถามดู ผู้ก็บอกว่าแต่งครับนะฮะแต่งงานพิธีกรรมผู้พูดเองไม่มีอะไรเพราะว่าเนื่องจากผู้พูดเป็นเด็กๆแล้วก็ ร่วมพิธีกรรมโดย มีผู้หลักผู้ใหญ่สองฝ่ายรับรู้แล้วก็เข้าพิธีการ นะสู่ขอก็ดีหรือประเพณีเนี่ยศิลปวัฒนธรรมประเพณีเหล่านี้ ก็ถูกบันทึกเอาไว้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เรา จำเป็นที่ต้องมาพูดจากันว่าสังคมนะฮะ มีเพื่อน มีสังคมนะตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลางแล้วก็บั้นปลาย นะครับการมีเพื่อนไม่ใช่หมายถึงเราจะต้องไปอยู่ด้วยกันหรือคุกคีก็ได้นะครับแต่เราต้องรู้จักมักคุ้นรู้จักธรรมชาตินะใช่ไหม นี่เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรายกตัวอย่างในเรื่อง ชีวิตนะครับการใช้ชีวิตสังคมมีเพื่อนมีมิตรสหายนะครับนกมีปีกนะครับมีขนนะ ก็ต้องมีหาเหยื่อได้พบปะได้ ช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญต้องพิจารณานะครับ เราจะควบคุมตัวเองอย่างไร ถ้าเราควบคุมตัวเองได้เนี่ยนะครับ นะเราจะเห็นว่าเราสามารถดำเนินชีวิตของเรานะครับ ไปสู่ความเป็นปกติของเราได้นะครับด้วยการยอมรับความเป็นจริงได้ อดทนได้ให้อภัยเป็นนี่นะครับ รู้เขารู้เราโหมีเสน่ห์มหาศาลนะครับ และไปไหนก็อยากผู้คนก็อยากเป็นมิตรเป็นสหายเป็น กัลยาณมิตรกันเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสัจธรรม ที่เราได้เห็นกันเนี่ยพอสืบทอดลูกหลานคนก็อยากจะเป็นพวกเป็นสายเลือดเป็นสืบทอดอยากจะเป็น อ่าร่มอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นคณะเดียวกัน นะครับเป็นหมู่ญาติเดียวกันสืบทอดเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยกิจกรรมต่อไปอีกนะครับอันนี้คือการเริ่มชีวิตการตอบแทนคุณ นะครับจะต้องมีสังคมมีพิธีกรรมเพื่อจะบันทึก ทางตาทางหูทางใจนะครับ เพื่อจะเกิดแนวทางของการพัฒนาวัฒนธรรมศีลธรรมนำหน้า ผลจากการมีวัฒนธรรมศีลธรรมนำหน้าทำให้เกิดการยับยั้งชั่งใจ นะครับละอายต่อบาปนะครับให้ความเคารพผู้อื่น ก็เหล่านี้แหละครับเกี่ยวข้องกันนะครับทำให้เกิดความงดงาม แล้วจะสร้างหมู่มิตรสหาย ไปไม่ประมาณไปเรื่อยๆมีมากไปเรื่อยสังคมไม่เคยถดถอยมันก็จะขยายไปเรื่อยวงกว้างไปเรื่อย กว้างขวางไม่ใช่หมายถึงเราจะต้องไปซื้อไปหานะครับ แต่มันเป็นเรื่องของใจเขาใจเราที่เราจะต้องยอมรับกับชีวิต จะต้องมีหมู่คณะกัลยาณมิตรในการพัฒนา ปัจจัยสี่แล้วก็พัฒนาใจด้วยนะครับอันนี้ใจสำคัญที่สุดแต่ว่า จะต้องควบคู่กันไปนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้นะครับจำเป็นที่เราจะต้อง นำมาพูดจากันให้เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าการที่เราจะมี สังคมต่างๆเหล่านี้ ประกอบไปด้วยภายนอกแล้วก็ภายในนะเพราะนั้น จึงหยิบเรื่องราวของการสร้างสังคมจากพิธีกรรมที่หนึ่งนะครับ คราวนี้มาสู่พิธีกรรมในการที่อาจจะต้องทำอย่างไรในการที่เราเป็นฝ่ายหญิงเนี่ย ที่จะเป็นเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวเนี่ยสิ่งที่จะต้อง ระลึกเสมอพิธีกรรมในการตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็จะต้องมีการขอขมาลาโทษ บางครั้งเนี่ยนะเราชอบสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบตามใช่ไหมครับ นะไม่ได้สมปรารถนากับที่ตั้งใจไว้เนี่ย แรงปฏิฆะของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อารมณ์สัมผัสนะฮะ ล่วงเกินใดๆผิดพลาดใดๆผิดอะไรที่เกิดการจับจ้วงคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายเนี่ย ก็จำเป็นที่เราจะต้อง ประกาศตนขอเข้ามาลาโทษขออภัย จากท่านทั้งหลายที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่ที่เขาเรียกกัน ในกิจกรรมนี้ว่ามารับไหว้มา ขอเข้ามากันนั่นเองนะครับแล้วก็มาส่งเสริมสนับสนุนกัน นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พิธีกรรมผู้พูดเคยแนะนำนะครับแล้วก็ได้กระทำไปบ้าง สมมติช่วงหนึ่งที่มีจังหวะเนี่ยนะอย่างพระคุณเจ้ากำลังทำพิธีให้ศีลให้พรให้พระปริตอะไรก็ตามเนี่ยนะ จากช่วงที่ท่านกำลังทำภารกิจในการฉันภัตตาหารช่วงนี้ มีความสำคัญที่จะให้ เจ้าสาวนั้น ทำพิธีกรรมตรงกับบรรพบุรุษคือพ่อคุณแม่นะฮะประเพณีที่ผู้พูดเคยแนะนำไปนะแล้วก็เกิดความรู้สึก พึงพอใจนะครับของคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาว เจ้าสาวก็จะเกิดการน้อมพฤติกรรมในการใช้ดอกไม้ในการใช้น้ำสะอาด นะ ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ นะก่อนที่จะมีพิธีการอื่นต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสักขีพยาน พิธีกรรมนั้นจะมี นะประธานก็คือนามธรรมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาร่วมพิธีกรรมด้วย เพราะนั้นกรรมที่เกิดจากการจาบจ้วงล่วงเกินกรรมที่เกิดจากการผิดพลาดใดๆต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีการชำระล้างกันณวันนั้นนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านใดที่พอที่จะแนะนำได้ก็บอกกล่าวเจ้าสาวให้ทำพิธีกรรมเสียก่อนที่จะมีการ เขาเรียกกัน ทำพิธีอื่นต่อไปนะครับก็มีช่วงหนึ่งที่ เราได้มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นตำนานครั้งหนึ่ง ที่เราได้มีโอกาสแนะนำบอกกล่าวให้เจ้าสาวนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ฝากฝังไว้ว่าเราจะต้องสำรวมกายวาจาใจ ด้วยการกระทำที่ตั้งมั่นสู่จะเป็นผู้นำต่อไปในเรื่อง ครองเรือนใช่ไหมครับ อันนี้ครับจะทำให้เกิดการตักเตือนตัวเองได้ด้วย แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องสืบทอดต่อไปพฤติกรรมเนี่ยนะฮะ การที่จะใช้ชีวิตนะมีลูกมีหลานหรือจะมีลูกชายลูกสาวก็ตามเนี่ยนะ ถ้ามีลูกชาย นะครับก็หมายถึงว่าพิธีกรรมครั้งหนึ่งในพุทธบริษัทสี่เราก็จะมี การเป็นอะไรนะภิกษุหรือเป็นนักบวช เพื่อจะสืบทอดประเพณีด้วย วัฒนธรรมด้วย และก็สิ่งที่เราคุ้นเคยกันด้วยเหล่านี้ถึงการถึงเวลาเนี่ย เมื่อลูกชายจะได้บวชเรียนเนี่ยอายุยี่สิบปีบริบูรณ์นั้น ก็จะมีพิธีกรรมเหมือนกันนะครับ ก็จะต้อง เขาเรียกถอดถอน การที่เราได้มีพฤติกรรมเดิม ให้เราสำนึกให้เราระวังให้เรามีการยับยั้งจึงได้มีเครื่องสักการะขอเข้ามาลาโทษ ต่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรผู้ที่เคยใกล้ชิดจาบจ้วงล่วงเกินกันมาเห็นไหม จะมีอะไรก็บอกกล่าวกันไปขออโหสิกรรมนะก็ต้องไปกราบไปไหว้แปลวน้ำ ล้างเท้าท่านแล้วก็ไม่ มีดอกไม้ธูปเทียนก็ไปยกให้ท่านรับรับท่านก็ให้พรมาอโหสิกรรมอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นหมายถึงพิธีกรรมถอดถอนนะครับให้เกิดการอโหสิกรรมกันนะครับเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องเตือนสตินะครับผู้ที่จะเป็นลูกเป็นหลานสืบทอดนะครับ สืบทอดให้เกิดความสมบูรณ์ให้เกิดความเจริญนะครับ ให้เกิดความเป็นมงคล แล้วก็จะเป็นเครื่องตักเตือนนะครับ พระมงคลเนี่ยมันเป็นนามธรรมแต่เราจะเห็นเสมอว่า เราจะระลึกเสมอว่ามีการยับยั้งเราจะละอายต่อบาป ใช่ไหมเมื่อเราละอายต่อบาปเนี่ยถึงแม้จะผิดพลาดก็ผิดพลาดไม่ยืดยาวก็จะกลับมาได้เร็วเพราะเราละอายต่อบาป แต่ถ้าเราด้วยความชำนาญความคุ้นเนี่ยเราก็ไม่รู้สึกว่าผิดถูกเราก็ไม่ละอายต่อบาปใช่ไหมเพราะนั้นเรามีกระทำเพื่อให้เกิดแนวทางของความเจริญนะครับของลูกของหลานของหนุ่มของสาวของลูกหลานของเราที่ เรียนรู้ศีลธรรม นำหน้ามาแต่อดีตนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ศีลธรรมนำหน้าเนี่ย เราก็เห็นมามากมายและมีความเจริญมีความสมบูรณ์มีความสุขนะครับตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มทำนะครับจนกระทั่งใจนั้นไม่สู่การแข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใดอันนี้สำคัญนะครับ เมื่อใจไม่แข่งขันกับผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยเขาจะทำ อย่างมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมความดีนะครับและก็รู้จักสำนึกในพระคุณของท่านทั้งหลาย จะเป็นลูกค้าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่จะเป็นสังคมเนี่ยนะครับ หรือศูนย์แห่งจิตใจเนี่ยเขาไปวัดก็จะมีโอกาสช่วยเหลือฝาดถูล้างห้องน้ำก็ยังมีกิจกรรมเหล่านี้เนื่องจากจิตสำนึกของบุคคลที่ฝักใฝ่ รู้เรียนรู้เรื่องใจเขาใจเราเรียนรู้เรื่องสังคมที่อยู่ร่วมกัน ก็จะสั่งสมไปด้วยบุญกุศลและก็ทำให้มีความสุขตั้งแต่ปัจจุบันนะครับและทำให้เกิดความมั่นคงเรื่องปัจจัยสี่เพราะเหตุมีจิตมีใจในการที่จะพิจารณานะครับ ว่าชีวิตนั้น สมควรนะครับที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย มีความสำคัญนะครับที่เราจะต้อง ดำเนินชีวิตของเราด้วยหลักเกณฑ์ของวัฒนธรรมประเพณีศีลธรรมระเบียบวินัยนะครับเพราะนั้นการถ่ายถอนเนี่ย จะเห็นว่ามีความสำคัญ เพราะนั้นอย่างอย่างบ้านสวนร่วนธรรมเนี่ยก็จะแนะนำเสมอว่าการที่เราจะสวดมนต์กันเนี่ยนะครับก็ต้องมีการระลึกนอบน้อมคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับพระธรรมคือคำสอน หมายถึงการที่ท่าน ฝึกฝนอบรมท่านตัวท่านจนกระทั่งบรรลุสภาวะธรรมคือพ้นทุกข์เนี่ยนะครับ ท่านก็จะบอกกล่าวชี้นำให้วิธีการในการกระทำแล้ว จิตพ้นทุกข์ ชีวิตก็ดำเนินไปด้วยความผาสุกพอสมควรเห็นไหม ไม่ได้แข่งขันกับผู้ใดแต่กลับขยันหมั่นเพียร มีระเบียบวินัยไม่ทะเยอทะยาน ฮะเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องตักเครื่องเตือน ตัวเองนะครับและทำให้เกิดสังคมรอบข้างมีความสุขร่วมกันใช่ไหมเรียกว่ามีเพื่อนมีสังคมมีความสุขร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่เป็นพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ จึง ตักเตือนนะครับตัวเองเสมอว่า สัตว์ถ้าไม่มีขนเนี่ยช่วยไอ้ตัวเองก็ไม่ได้ช่วยสังคมไม่ได้ช่วยเอาตัวรอดก็ไม่ได้ มนุษย์เราถ้าไม่มีเพื่อนก็เช่นเดียวกัน จะไปค้าขายจะประกอบอาชีพอะไรก็ไปไม่ได้ทำไม่ได้ จะเจ็บจะป่วยจะเคลื่อนไหวก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยต้องตักเตือนไว้นะครับต้องจำเป็นมากที่เราจะต้องใช้ความพอดี ใช้หน้าที่แห่งศีลธรรมนำหน้าเพราะนั้นเพราะนั้นพวกเราทั้งหลาย ที่เป็นพุทธบริษัทสี่นะครับ จงตักเตือนตัวเราด้วย เหตุผลของสัตว์ไม่มีนกไม่มีขนเนี่ยหรือคนไม่มีเพื่อนก็คือความอ้างว้างความผิดหวังความอับเฉาความเศร้าหมองนะครับเพราะฉะนั้นต้องตักเตือนไว้ เราจะเกิดประโยชน์พอดีแล้วก็ไม่แข่งขันกับใครด้วยเพราะฉะนั้นนะครับ ก็พูดจากันพอสมควรก็ขอน้อมนำนะครับคุณงามความดี ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีนะครับ ของทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่นะครับ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิ ภาวนากันนะครับ พร้อมทั้งมีสติปัญญาในกระแสโลกและในกระแสธรรมควบคู่กันไปนะครับ แล้วจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีนะครับ